ค่ะคุณผู้ชมสนใจในคลิปนี้ไกด์แพทช่วยเหลือได้แคปหน้าจอถามไถ่มาได้จ้า
ถ้าคุณผู้ชมอยาก
ถ้าเอาเยอะก็ให้เหลือ
ได้นะคะ ราคา 2,600 เท่านั้น ส่งอีก เพราะฉะนั้นติดต่อไกด์แพทมาได้ เดี๋ยวไกด์แพทจะขอเบอร์แม่ค้าไว้นะคะ แม่ค้าเขาจะให้แพทช่วยเหลือได้ในสำหรับผืนนี้เบอร์เอว
L
L คือเอวเท่าไหร่
L ก็คือ30
30ก็คือตัดสำเร็จแล้วพร้อมใส่นะคะ เดี๋ยวแพทจะขอ
30 31
เบอร์แม่ค้าไว้แล้วมีผืนไหนอีกมา อันนี้มือหนึ่งนะ
มือหนึ่ง
ไม่ได้ไปใส่แล้วมาตัดนะ
ยัง นี่มือหนึ่งมือหนึ่งชกเอาอีกเอามือหนึ่งชก
อามาอีกอามาอีก อามาชบซันชบซันแปลว่าเดี๋ยวค่ะ สอนภาษาเขมรให้คุณผู้ชมด้วย
เอาแบบนี้ไหม
แม่ค้ากับแต่งตัวสวยไหนขอดูหน้าแม่ค้าก่อนสิ
โอ้คิเรยังได้ทาลิปเตอร์
อี เหนื่อยเตอ
กับขายผ้าไหม
ค่ะ ใช่ เขาบอกว่าถ้าขายผ้าไหมจะสวยเหมือนไกด์แพทไปเป็นนางแบบก็เลยขายผ้าไหมได้แม่ค้าต้องแต่งตัวสวยๆอันนี้จะเป็นผ้าถุงป้าย
อย่างนี้ได้ไหม นี่มีเชฟ
ป้ายเอวเท่าไหร่ตัวนี้ไม่ต้องมีเอว
อันนี้ L เหมือนกัน 30
อ๋อ L เอาตัวนี้เป็นไม่ใช่เป็นผ้าถุงป้ายใส่ได้
ไม่ใครก็ใส่ได้หมด
ตัวนี้ให้ราคาเท่ากัน 2,600 ยังไม่รวมส่ง 60 ถ้าสนใจทักมาไกด์แพทย์จะขอเบอร์แม่ค้าไว้ แม่ค้าคนงาม อารามแท้แลอรุณ
เนี่ยเชียร์กระเป๋าด้วยกระเป๋า
<laughs> อ่ะ อันนี้ด้วยค่ะ อันนี้กว่าอ่านในต่อไปเชียร์ตัวนี้อ่ะตัวนี้เอวเท่าไหร่
อันนี้ก็ใส่เดี๋ยวดู
เอวเท่าไหร่คุณพี่
ใช้ได้หมดน่ะ
อ๋อตัวนี้เป็นผ้าถุงป้าย นะคะ ราคาเท่ากัน
นี่ก็เหมือนกันใส่ไปหมด
มือหนึ่งนะคะ มือหนึ่ง
มือหนึ่งนี่มือหนึ่ง
2,600 นะคะ
ถ้ามือสองก็1,000 กว่าบาท
นี่มือหนึ่งนะคะ มือหนึ่ง
มือหนึ่งมือหนึ่ง
แล้วก็มือหนึ่ง 2,600 อันนี้ก็เป็นผ้าถุงป้าย
เหมือนกันราคาเหมือนกัน
2,600 ช่วยได้นะคะ แต่ว่าต้องทักทายไกด์แพทมาไกด์แพทจะขอเบอร์แม่ค้าไว้สำหรับคนที่เดินทางมาไม่ได้ค่ะอ่ะต่อไปตัวนี้
อันนี้ก็เหมือนกันมือหนึ่งแต่สีธรรมชาติ
มือหนึ่งสีธรรมชาติ ราคาคนละอย่างบอก
เอวรอบจีบรอบ
คนละอย่างคนละราคาบอก
จีบรอบเท่ากันหมด
ราคาเท่ากันอ๋อเท่ากันอ้าว 2,600 ยังไม่รวมส่งนะคะ 2,600 ส่ง
ราคาเท่ากันหมด อันนี้เท่าเดียวกัน
1,070ค่ะ
ไม่
นี่สีธรรมชาติสวยค่ะ
นี่อันนี้ติด
โอเค
อันนี้รอ
ชบเซินชบเซินแปลว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
นี่จิมเซ่ เท่ากันราคาเท่ากัน
อันนี้เอวเท่าไหร่เอวเท่าไหร่
นี่เบอร์ L
L เนี่ยเอวเท่าไหร่
30 31
30 31นะคะ
แต่ไม่กล้าตัด
เท่ากัน
XL
เท่ากันตัวนี้นะคะ เท่ากัน
อันนี้ตี
2,600 ส่ง70 บาท ตัวนี้เอวเท่าไหร่
ฮะ
ตัวนี้เอวเท่าไหร่คะ
ก็เหมือนกันเบอร์ L
L คุณผู้ชมคะคนสุรินทร์เขาจะมีสำเนียงภาษาเขมร L เขาจะบอกว่า L เดอ <laughs> <laughs> ตัวนี้นะตัวนี้เหมือนกันนะคะแคปหน้าจอมาถามถ่ายมา
คือเราจะเอาราคาเดียวกันหมด
ราคาเดียวกัน 2,600 ส่งอีก70 บาทนะคะเดี๋ยวแกแพทย์จะขอเบอร์แม่ค้าไว้นะเผื่อคุณผู้ชมสนใจ
แล้วก็มีอันนี้ที่ว่าหลักสามแต่สวยค่ะนี่มือหนึ่ง
มือหนึ่งนะมา
นี่
มือหนึ่งเนาะ
มันยกตะกอ20นน
ยกตะกอยสิเป็นผ้าไหมสุรินทร์ไหม
ค่ะ
ถ้าไม่ใช่สุรินทร์ไม่โพสนะ
บ้านเมียนายกอำเภอขวาว
บ้านอำเภอขวาวเนาะ
ค่ะ
ผืนนี้จะสูงกว่าถ้าสนใจทักมานะคะถ้าอยากได้
คือมือหนึ่ง
ค่ะถ้าคุณผู้ ชมสนใจผ้าไหมในคลิปของร้านพี่
นายรัตน์
นายรัตน์คุณผู้ชมทักไกด์แพทมาแคปหน้าจอมาแล้วไกด์แพทจะถามให้แล้วให้พี่เขาส่งมาเพราะว่าไกด์แพทถ่ายทำผ้าไหมในวันนี้คุณผู้ชมอาจจะไม่ได้อยู่คลิปแต่ถ้ายังอยู่ไม่อยู่ไกด์แพทจะถามพี่เขาได้นะคะขอบคุณนะคะขอให้ขายดีแล้วก็ให้คุณผู้ชมที่รับชมที่มาไม่ได้ในราคาเราจะต้องได้นะคะเดี๋ยวพาเที่ยวตลาดต่อไปขอบคุณนะคะ
ผ้าไหม ขอบคุณค่ะ
ค่ะ